สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องถังหมักเบียร์ 30 ลิตรนะฮะของ Fermzilla นะครับผมก็สืบเนื่องมาจากว่าผมเนี่ยต้องการที่จะทำเบียร์เนี่ยในปริมาณที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะที่เยอะขึ้นปกติผมใช้ขวดหมัก 4 ลิตรนะฮะซึ่งมันไม่พอนะครับเลยสั่ง 30 ลิตรมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะดูเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคมา โอเค นี่ก็จะเป็น หน้าตากล่องชัดๆนะครับผม Fermzilla นะครับ All rounder นะฮะชื่อรุ่นนะครับ 30 ลิตร มีโลโก้นะฮะ เป็น Ferment Under Pressure นั่นคือ หมักภายใต้แรงดันนะครับผม มันคือวิธีการหมักเบียร์โดยที่ใช้การระบายก๊าซเพียงน้อยนิดนะครับเพื่อให้เบียร์เนี่ยได้สัมผัสกับคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เบียร์ไม่เกิดการออกซิเดชันที่มากเกินไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ เปิดมาข้างใน ก็จะมี เห็น ถังแล้วก็มี เหล็กนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง มีฐานนะฮะที่วางถังหมักนะครับผม มีตัวถังนะครับผม1ใบ ปึ๊บ มี หัวกรองนะฮะ แล้วก็ชุดลูกลอยครับผม แล้วก็ข้างในก็จะมี carbonation cap นะฮะ แล้วก็มีที่เกี่ยวกับฝาถังนะฮะ เอาไว้เป็นตัวยกอะไรอย่างนี้ โอเค แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอแกะทุกอย่างออกมาจากพลาสติกก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันในทีละส่วนกันก่อนนะฮะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแบบละเอียดเลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะก็คือจะมีนี่นะเป็นที่วางถังหมักนะครับผมเอาไว้แบบวางปึ๊บอย่างนี้ลงไปนะครับ ขึ้นมาก็จะเป็นตัวถังหมักเลยนะครับผมก็จะเป็นพลาสติกนะฮะมีตัว สายวัดนะครับผมเป็นสายวัดปริมาณนะฮะ ก็จะเป็นสายวัดปริมาณเป็นลิตรหรือเป็นแกลลอนอะไรก็ว่าไปนะครับมีตัว วัดอุณหภูมิมาให้นะฮะ ก็ถือว่าสะดวกใช้ได้แล้วก็มี air lock ก็ให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนฝานะครับผมที่ให้มานี่ก็จะมีตัวลิตรอย่างนี้นะครับผมจะมี ตัวเกลียวนะฮะเอาไว้ ล็อกตัวนี้อีกทีหนึ่งวิธีการประกอบนะฮะก็อย่างนี้นะครับผม ก็คือเราดันไอ้ตัวนี้เข้าไปให้มันล็อกอย่างนี้แล้วเราก็เอาตัวนี้นะฮะครอบ แล้วก็หมุนนะ หมุนจนมันแน่นนะฮะจนหมุนต่อไม่ได้ก็โอเคแล้วครับไม่ต้องไปอะไรแน่นขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวฝาที่เป็นฝาข้างในนะฮะมันแน่นมาอยู่แล้วนะครับ ข้างบนนี้นะฮะก็จะมีฝาเปล่านะฮะเป็นฝาตันนะครับผมเอาไว้เปลี่ยน ใส่ carbonation cap เข้าไปตรงนี้นะครับผม ก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่เป็นที่เจาะรูนะฮะเอาไว้ใส่ air lock นะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็ตรงกลางนะฮะก็จะเป็น pressure release นะครับผมก็จะเป็นตัวที่เวลาดึงขึ้นมานะฮะมันก็จะทำการปล่อยแรงดันก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซอะไรก็ตามที่เราอัดลงไปข้างในนะครับผมให้มันออกมาทางนี้นะฮะ ส่วน accessory เสริมต่างๆนะครับผมก็จะมีชุดลูกลอยกับ carbonation cap นะฮะ นี่คือ carbo cap เอาไว้ใช้กับ ball lock นะครับผมแล้วก็มีเซ็ตชุดลูกลอยนะฮะ นี่ก็จะเป็นสายยางนะครับผมกับลูกลอยนะฮะหรือว่า floating ball นะครับผม วิธีใช้ก็น่าจะต้องประกอบกับหัวกรองนะฮะเสียบเข้าไปที่สายยางนะครับผม ปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็เอาตัวลูกบอลเนี่ยนะฮะเอามาเกี่ยวไว้เกี่ยวยังไงวะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็จะทำให้เวลาที่เราใส่ลงไปนะฮะข้างในถังหมักนะฮะลูกลอยมันก็จะลอยตามปริมาณน้ำนะฮะทำให้เวลาเราถ่ายน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆจมจมจมตามระดับน้ำนะฮะ เวลาใช้งานเนี่ยต้องเอาไปต่อเข้ากับตัว carbonation cap นะฮะ อย่างนี้เขาจะแบ่งนะฮะว่าสีไหนเนี่ยคือเป็นตัวนำแก๊สหรือสีไหนเป็นตัวนำน้ำนะครับผมซึ่งเวลาใช้เนี่ยเราก็เอาตัว ปลายสายยางตรงนี้นะครับผม เอามาเสียบเข้ากับก้านข้างล่าง เอา carbonation cap หมุนเข้าไปแทนตรงนี้นะครับผมด้านน้ำเนี่ยนะฮะจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เอา ตัว ปลายสายยางเนี่ยนะฮะต่อเข้ากับตัวก้านสีเหลืองนะฮะ โอเค จากนั้นก็เอาเซตนี้นะครับใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาตัวที่ครอบนะฮะ ตัวล็อกนะ ใส่ ครอบทับลงไป แล้วก็หมุน โอเค เท่านี้นะครับก็จะเป็นการพร้อมใช้ตัว Fermzilla นะครับผม แบบระบบปิดนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นลักษณะที่เสร็จแล้วนะฮะของถังหมัก All rounder นะครับผม มีที่จับ อย่างนี้นะฮะ มีตัว Combination Cap นะฮะ ซึ่งใครยังไม่มีบอลล็อก หรือว่ายังไม่มี CO2 เนี่ยนะฮะ ใช้เป็นฝาที่เขาให้มาก่อนได้นะครับผม จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ bye bye เจอกัน batch หน้าครับผม